เบิ่งแหน่พี่น้องพี่ใหม่เฮ็ดหยังมื้อนี้เห็นอยู่บ่น้องลาตีน้องโกมน้องตุ้ยน้องไข่เพื่อนน้อยแม่น้องเจมส์นมเย็นค่ะนมเย็นเบิ่งแหน่คิดอยากกินพุ่นพี่หลอดหลอดพี่ใหม่ใส่น้ำแข็งหวานหวานแซ่บแซ่บคิดอยากกินมื้อนี้แก้วบักใหญ่ถ้าเต็มแก้วนี่มันประมาณเกือบสามลิตรนั่นแหละพี่น้องสองลิตรสองลิตรหรือสามลิตรนั่นแหละแก้วกินอยู่ข้างเตียงที่นอนได้พี่น้องคิดอยาก <laughs> พี่ไม้คักบ่น้องละตีโอนอืมคิดอยากนมเย็นแก้วยักษ์โอ้ยพี่น้องคักอีหลีโพดโพมักโม่มักแตงถ้ากินเบิดครึ่งแก้วนี่เกือบลิตรพุ่นเด้นี่พี่น้องถ้าเต็มแก้วนี่สงสัยสามลิตรแก้วบักใหญ่เด้พี่น้องว่าแม่นแก้วน้อยๆเด้อพู้นพี่ใหม่สิถ่ายให้เบิ่งแก้วใหญ่อีหลีเด้อพู้นพู้นแก้วใหญ่พี่น้องพี่ใหม่เพิ่งเอามาใส่เอ่อนมเย็นครั้งแรกแต่ปกติพี่ใหม่ก็ใส่แต่น้ำอันองุ่นเน่า <laughs> อืมเห็นบ่พี่น้องคักบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิซิมซิมซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อซิมให้เบิ่งอืมอืมโอ้ยคอห้องกอกๆพี่น้องได้ยินอยู่บ่หวานคักแซ่บใส่น้ำแข็งสองแพ็คอืมชื่นใจเนาะพี่น้องได้กินแบบนี้ก็ชื่นใจอืมหวานหวานเดี๋ยวเดี๋ยวสิกินอันนั้นอยู่พี่น้องสิเฮ็ดอันนั้นกินเดี๋ยวจักมื้อสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหาแนวกินพี่ใหม่เฮ็ดกินอยู่เรื่อยพี่ใหม่เพิ่งถ่ายลงคลิปครั้งแรกเพราะว่าพี่ใหม่มักกินอันนี้นะพี่น้องนมเย็นพี่ใหม่มักกินอืมมาเด้อมากินกับพี่ใหม่น้องลาตีน้องโกบน้องจ้ายมาแม่มาแม่น้องตุ้ยมาเด้อ <laughs> มากินชามากินนมเย็นแก้วยักษ์นี่แก้วยักษ์อีหลีเห็นบ่พุ่นนะอืมขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะวันนี้ขอเสนอตอนนมเย็นแก้วยักษ์ <laughs> บ๊ายบายค่ะ